สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่อง Mas Used Car นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามาเจอกับรถสวยราคาถูกอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับ Toyota Vios นะคะ ตัวนี้เป็นโฉมหน้าหมูนะคะ โฉมปี สองพันสิบสาม นะคะ แล้วก็ที่อยู่ด้านหน้าเราคันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปเลยเบาะหนังเกียร์ออโต้นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานแบบครบๆเลยและที่สำคัญนะคะ คันนี้ค่าตัวน้องนะคะ แค่ สามแสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดกันเลยทีเดียวนะคะ เจ็ด ปีเลย คันนี้นะคะมากับสีบรอนซ์นะคะ ลูกค้ามากับสีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้เป็นตัว G เลยนะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบสาม ตัวท็อปเลยตัว G เลยนะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่แค่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟังไม่ผิด สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเองนะคะ ลูกค้าลูกค้าได้รถปี สองพันสิบสาม นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะ แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ เริ่มต้นนะอ่ะมาดูกันที่รายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะมากับชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ สังเกตดูว่าตัวนี้ใส่สปอยเลอร์ให้หมดแล้วอ่ะสปอยเลอร์อยู่ด้านหลังสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะคะ ตัวนี้มากับสีบรอนซ์นะคะ มากับสีบรอนซ์ตัวโคมไฟหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าตัวนี้เรียกกระจังหน้าหมูนะคะอ่าเป็นโครเมียมนะคะ เป็นโครเมียมเส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะถัดมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้ใส่ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มากับสเกิร์ตรอบคันเลย มากับสเกิร์ตรอบคันนะคะ ตัวนี้รถสวยรถเดิมเลยนะคะ รถเดิมๆเลยนะอ่ะ กระจกนะคะ เดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะคะ กระจกเดิมแท้หมดเลย ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ ตัวนี้กันสาดแท้นะคะ กระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวล้อแม็กเป็นล้ออลลอยขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ดิสเบรกสี่ล้อนะจ๊ะ คันนี้ดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ให้ความนุ่มหนึบเลยนะคะ เบรกแบบว่ามั่นใจในการเบรกได้เลยนะคะ ตัวนี้รถจอดอยู่ที่เสรีไทยนะคะ นี่ตรงข้ามกับโรงพยาบาล สินแพทย์เสรีรักษ์เลยนะคะ ใครสนใจมาดูนะคะมาได้เลยนะคะ อยู่ถนนเสรีไทยแยกมีนบุรีนี่เองนะคะอ่ะมาดูกันรอบๆคันก่อนนะคะ ตัวนี้ คิ้วด้านล่างสวยๆเลย อย่างที่บอกตัวนี้นะคะ กระจกโตโยต้าเดิมแท้หมดเลยนะคะ เดิมๆเลยลูกค้าเดิมๆเลยนะคะ ข้างในนะคะบอกได้เลยว่า ข้างในนี่ลูกค้า นี่นะคะเบาะสวยปิ๊งมากนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ผ่านการปรับสภาพมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้ปรับสภาพมาให้แล้วเบาะฟูนุ่มสวยงามมากนะคะ น่าใช้กันเลยทีเดียวโตโยต้าขึ้นชื่ออยู่แล้ว ลูกค้าจะเดินทางไปที่ไหนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยช่างมีทั่วประเทศนะคะ ช่างมีทั่วประเทศอะไรหาง่ายมันทแนนถูกนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่แพงดูแลรักษา สภาพตัวรถได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวนี้ซื้อไปผ่อนถูกไม่พอค่าซ่อมถูกด้วยนะคะ ถ้าลูกค้า มีปัญหาเรื่องรถนะคะ บอกได้เลยโตโยต้าเนี่ย ซ่อมง่ายสุดแล้วนะคะ ซ่อมง่ายสุดแล้วนะ ตัวนี้นะหนีขึ้นลงออโต้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ นี่พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ตัวนี้ควบคุมการทำงานนะคะของ เครื่องเสียงนะคะ ผ่านที่พวงมาลัยได้เลยนะ คันนี้คุ้มสุดๆบอกแล้วนี่มาดูกัน ราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น Vios หนึ่งจุด ห้า จี เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ด้วยลูกค้า เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ทำแล้วนะคะ Vios ไม่มีอีกแล้วนะคะ แล้วก็ได้คันนี้ไปสภาพสวยมาก นี่เลยจ้า ข้างในนะจ๊ะ ข้างในนะ สวยๆเลยลูกค้าดูเบาะนี่ แน่นๆหนึบๆเลยนะ ปรับสภาพให้แล้ว ปรับสภาพให้แล้วสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่ผ่านการติดแก๊สนะคะ นี่สภาพผิวพรรณดูลูกค้าสภาพผิวพรรณติดฟิล์มให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ตัว G ไฟทับทิมหลังนี่เป็นยังไงสวยงามนะคะ ไฟใหม่ๆเลยลูกค้า ไฟใหม่ๆเลย สปอยเลอร์มีให้ ไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะ ชุดแต่งรอบคันมาแล้ว สีบรอนซ์ดูแลรักษาง่ายด้วย มาดูด้านในกัน นี่ ถาดท้ายมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ถาดท้ายมีให้เรียบร้อยแล้ว ข้างในกว้างขวางนะคะ ข้างในกว้างขวางตัวนี้เบาะน่าจะปรับพับลงได้เนาะ เบาะเหมือนจะปรับพับลงได้นะคะ ข้างล่าง อ่า แล้วก็ตัวนี้จะมันจะมียางอะไหล่ให้ด้วย ไม่รู้ใส่มาให้หรือยัง อ่า นี่ยางอะไหล่ครบๆ ลูกค้ายางอะไหล่ครบๆ เครื่องมือนะ ครบๆเลย เดินทางไปไหนมั่นใจ นะคะ เดินทางไปไหนมั่นใจเลยนะคะ ตัวนี้ติดฟิล์มใหม่ๆให้เลยนะ เนี่ยทิชชู่ยังอยู่เลยเนี่ย ติดฟิล์มมาให้ลูกค้าใหม่ๆเลยนะ เปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นตัว G เลย นี่เช็คได้ลูกค้ากระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ สภาพดูลูกค้า สามแสนต้นๆ ผ่อน ห้าพัน ผ่อน ห้าพัน คันนี้หาไม่ได้ง่ายๆ สภาพนี้หาไม่ได้ง่ายๆ แผ่นเพจครบๆนะคะ นี่แผ่นเพจครบๆเลยปะ อ่า เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันบ้าง เดี๋ยวไปสตาร์ทดูห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะคะ นี่เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ ล้อแม็กเดิมๆ อันนี้แม็กสิบห้า ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะสำหรับ Toyota โฉมนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ได้เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ด้วย ขับขี่มั่นใจนะคะ ไปไหนมาไหนประหยัดแน่นอนคันนี้ปะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันละค่ะ มากันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ สภาพห้องเครื่องสวยงามสะอาดสะอ้านไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ แบตเตอรี่ดูแล้วค่อนข้างใหม่เลยนะคะ แบตเตอรี่ค่อนข้างใหม่เลย เสียงเครื่องยนต์ทำงานปกตินะคะ เครื่องยนต์ทำงานปกตินะ หัวน็อตนะคะ นี่ขนาดรถปี สิบสาม นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะคะ พวกแผ่นซิลิโคนอ่าพวกยางซิลิโคนตัวนี้นะคะ เรียงตัวสวยนะ นี่ ปั๊มเดิมโตโยต้านะคะ นี่สติกเกอร์นะคะ ครบๆเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้คุ้มจริงๆ คันนี้คุ้มจริงๆ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน บาท ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน นะคะ นี่ดูซุ้มล้อดูเบ้าโช้คนะคะ เดิมๆ สวยๆเลยนะคะ เดิมโรงงานนะคะ คันนี้ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน นะคานมันจะอยู่ด้านในสักนิดนึงนะคะ คานจะอยู่ด้านในมองยากนิดนึงนะคะ ก็ดูโดยรวมไปนะคะเนี่ยพวกรูน็อตเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเครื่องยนต์เดินเงียบปกติดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ตัวนี้รับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลย โทร ศูนย์ หก สอง เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า เก้า ห้า นะคะ คันนี้ยังไม่ติดจองลูกค้า คันนี้ยังไม่ติดจอง ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ เราลงสื่อออนไลน์นะคะ เซลล์มีหลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นใครดีใครได้ใครไหวใครได้ก่อนนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด โทรด่วน ศูนย์ หก สอง เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า เก้า ห้า สวัสดีค่ะ